บทที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด โล่เต่าซวนหวู่โล่ป้องกันดาบสวรรค์และโลก ย่อตัวลง การเคลื่อนไหวของเสี่ยวซานนั้นง่ายมากย่อเข่าใช่ย่อเข่าลงการกระทำที่ไม่คาดคิดโดยผู้ชมทุกคน ขณะย่อเข่าลงระหว่างคิ้วของเขามีแสงวูบวาบในทันใดจากนั้นโล่สีดำก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาเนื่องจากการย่อตัวของเขาโล่สีดำจึงปิดกั้นร่างกายของเขาไว้อย่างสมบูรณ์วินาทีถัดมาดาบแห่งสวรรค์และโลกก็มาถึงแล้ว เมื่อนั้นเสียงปะทะที่น่าสะพรึงกลัวกลายเป็นคลื่นเสียงที่ไม่มีใครเทียบได้ในทันทีและปะทุขึ้นในสนามการปรากฏตัวของคลื่นเสียงทำให้ทั้งสนามประลองบิดเบี้ยว กรอบป้องกันของสนามประลองซึ่งถูกกระตุ้นโดยคลื่นเสียงสั่นสะท้านที่น่าสะพรึงกลัวและสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทำให้เกิดระลอกคลื่นจำนวนมาก ทำให้ผู้ชมไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ในสนามประลองได้ในขณะนี้ โลกที่มืดมิดค่อยๆกลับมาสดใสแต่ภายใต้อิทธิพลของคลื่นเสียงที่รุนแรงกรอบป้องกันยังคงสั่นสะท้านด้วยระลอกคลื่นและหลังจากนั้นไม่นานระลอกก็ค่อยๆหายไป ช่างเป็นดาบทรงพลังอะไรเช่นนี้การมองเห็นที่เกิดจากดาบเล่มนี้แข็งแกร่งและเร็วกว่าสองรอบของชิวจือซวนก่อนหน้านี้ ตายแล้วปรมาจารย์ของตระกูลต้นทองฟ้าถูกฟันจนตายหลังจากที่ดาบตกลงไปในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าไม่มีร่องรอยของการกระทำของจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางหากไม่มีการคุ้มครองจากผู้ตัดสินแล้วความตายจะเกิดขึ้นแน่นอนใช่หรือไม่ อย่างไรก็ตามเมื่อระลอกคลื่นบนบาเรียป้องกันค่อยๆหายไปเผยให้เห็นสถานการณ์ในเวทีประลอง ผู้ชมทั้งหมดต่างตกตะลึงดูเหมือนว่าชิวจือซวนจะไม่เคยเคลื่อนไหวยังคงยืนอยู่ที่เดิมดาบยาวสีดำในมือของเขาสั่นเล็กน้อยดูเหมือนว่าใบหน้าของเขาจะซีดเล็กน้อยมันสงบมากเสมอมาแต่การแสดงออกในเวลานี้นั้นแปลกไปเล็กน้อยตรงข้ามกับชิวจือซวนการดำรงอยู่ซึ่งผู้ชมคิดว่าควรจะถูกทำลายโดยดาบแห่งสวรรค์และโลกยังคงมีอยู่ จินเหมียวลินผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้ายังคงยืนอยู่ตรงนั้นและมีรอยแยกขนาดใหญ่และทรุดตัวลงบนพื้นรอบตัวเขาแต่เขายังมีชีวิตอยู่และยืนอยู่ตรงนั้น ในมือของเขามีโล่ขนาดใหญ่โล่นั้นมีสีดำและไม่มีแสงสว่างบนมันเลยแต่เพียงแค่นั้นมันทำให้ผู้คนรู้สึกหนักอึ้ง นั่นดาบแห่งสวรรค์และโลกถูกป้องกันเหรอหนิงเฉินเอินไม่ได้กลับมาที่ห้องรับรองในตอนนี้แต่ยืนดูการต่อสู้อยู่ข้างนอก เนื่องจากการแข่งขันดาบแห่งสวรรค์และโลกจะจบลงในไม่ช้าเขาต้องการดูว่าเสี่ยวซานล้มเหลวอย่างไรหรือถึงตายแต่มันเห็นอะไรนะจุดนี้กรามของมันกำลังจะร่วงป้องกันหรือป้องกันได้หรือแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ดาบแห่งสวรรค์และโลกอันทรงพลังของชิวจือซวนถูกผู้ชายคนนี้จากตระกูลเผ่าต้นทองฟ้าปิดกั้นนั่นคืออะไรในมือของเขา ทันใดนั้นหนิงเฉินเอินก็จำได้มันรู้ว่านั่นคืออะไร ในการประมูลมีการขายโล่เต่าลึกลับที่ไม่แพงเกินไปเมื่อไม่ได้มีการกระตุ้นพลังของโล่จะมีเพียงเกราะป้องกันธรรมดาเท่านั้น การแนะนำของผู้ดำเนินการประมูลในเวลานั้นคือการป้องกันที่แข็งแกร่งมากและจักรพรรดิไม่สามารถทำลายการป้องกันได้แต่ไม่มีใครสามารถควบคุมและใช้พลังของมันได้และมันเป็นโล่ที่มีน้ำหนักมาก ในเวลานั้นโล่นี้ดูเหมือนหนิงเฉินเอินมีส่วนร่วมในการประมูลด้วยตัวมันเองแต่ท้ายที่สุดมันถูกประมูลไปโดยตระกูลต้นทองฟ้าซึ่งทุกคนคิดว่าโง่แต่ร่ำรวย แต่ในตอนนี้เสี่ยวซานวางมือทั้งสองข้างไว้บนขอบของโล่โดยวางโล่ที่มีน้ำหนักมากบนพื้นจริงๆแล้วใช้โล่นี้ปิดกั้นดาบแห่งสวรรค์และโลก นอกจากสิ่งที่เหลือเชื่อแล้วหนิงเฉินเอินยังไม่สามารถมีความคิดอื่นๆได้ตอนนี้สิ่งนี้ใช้ได้ด้วยเหรอ และผู้ชมก็ยิ่งตะลึงจากโล่ในมือเสี่ยวซานพวกเขาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ในตอนนี้แม้แต่ผู้ชมที่อ่อนแอที่สุดก็ยังคิดในใจว่าถ้าเป็นเขาเขาสามารถทำได้เช่นกัน ทุกคนลืมแม้กระทั่งว่าเสี่ยวซานซื้ออะไรในการประมูลครั้งยิ่งใหญ่แต่คราวนี้ความสามารถด้านการเงินเป็นจริงอีกครั้งมันได้ผลและเป็นนักรบเหรียญอเมทิสอีกครั้งเป็นการให้ความเห็นจากการประมูลของเสี่ยวซาน หลังจากรูปปั้นของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์คนนี้ได้ใช้โล่เต่าลึกลับเพื่อป้องกันการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของดาบแห่งสวรรค์และโลกการแสดงออกของจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางบนท้องฟ้านั้นยอดเยี่ยมมากเช่นกัน เขาไม่ได้ใช้มังกรดุร้ายแต่ใช้โล่ที่จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางเคยลองใช้มาก่อนแต่ไม่สามารถระดมพลังเฉพาะของมันได้ เพื่อปิดกั้นดาบแห่งสวรรค์และโลกทำไมเสี่ยวซานถึงย่อเข่าลงเป็นเพราะเขารักษาน้ำหนักของโล่ไม่ได้หรือ ต้องรู้ว่าจักรพรรดิได้ลองใช้โล่เต่าลึกลับนี้ด้วยสำหรับจักรพรรดิน้ำหนักของมันนั่นแย่มากใช้งานให้คล่องตัวยากและไม่สามารถถ่ายพลังแห่งเลือดเพื่อกระตุ้นได้จึงถูกส่งไปประมูล โดยไม่คาดคิดเสี่ยวซานใช้มันเพื่อสกัดกั้นดาบแห่งสวรรค์และโลกในความเป็นจริงเมื่อเสี่ยวซานพบว่าคู่ต่อสู้ของเขาคือชิวจือซวนเขารู้ว่าการแข่งขันครั้งนี้ง่าย ความแข็งแกร่งของชิวจือซวนนั้นแข็งแกร่งจริงๆจากมุมมองที่น่ากลัวของดาบแห่งสวรรค์และโลกอาจเป็นหนึ่งในการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้เข้าแข่งขันเพื่อเป็นจักรพรรดิ อย่างไรก็ตามความสนใจทั้งหมดของบุคคลนี้อยู่ที่วิธีปรับปรุงพลังโจมตีของเจตนาดาบและความสามารถก็ค่อนข้างไม่หลากหลาย และถึงแม้ว่าพลังโจมตีของการต่อสู้ครั้งเดียวจะน่ากลัวอย่างยิ่งแต่ปัญหาก็ชัดเจนมากเช่นกันนั่นคือมันมีพลังโจมตีเพียงครั้งเดียวและหลังจากการโจมตีหนึ่งครั้งมันต้องใช้เวลามากในการฟื้นฟูตัวเอง ดังนั้นตราบใดที่เขาป้องกันการโจมตีของมันได้เขาก็จะสามารถเอาชนะมันได้โดยธรรมชาติโล่เต่าซวนหวูในสายตาของคนอื่นๆคือการมีอยู่ของโล่เต่าทมิฬซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในดาวฟาหลันทั้งหมด แม้ว่าดาบแห่งสวรรค์และโลกจะทรงพลังแต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายการป้องกันของโล่เต่าซวนหวู ไม่ต้องพูดถึงชิวจือซวนถ้าจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์มาตราบใดที่แสงดาบตกลงบนโล่เต่าซวนหวู่ก็จะไม่สามารถทำลายมันได้ ด้วยการเคลื่อนไหวของเสี่ยวซานที่ใช้ร่างกายของเขาถือโล่เต่าซวนหวู่และมันง่ายมากที่จะอธิบายว่าป้องกันดาบนั้นได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเสี่ยวซานแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่โล่เต่าซวนหวู่ปิดกั้นทั้งแสงดาบและเจตนาดาบแรงกระแทกเพียงอย่างเดียวนั้นไม่มีอะไรไม่ต้องพูดถึงว่าแรงกระแทกส่วนใหญ่ถูกโยนทิ้งโดยโล่เต่าซวนหวู่ มือของเสี่ยวซานสั่นไหวด้วยแสงและโล่เต่าซวนหวู่ก็หายไปจากอากาศ ไม่ได้อยู่ในแหวนจัดเก็บสำหรับบางอย่างเช่นโล่เต่าซวนหวู่แหวนจัดเก็บไม่สามารถรับมันได้แต่มันหายไปโดยตรงในตัวอักษรรูนระหว่างคิ้วของเขาวินาทีต่อมาเสี่ยวซานได้กระโดดขึ้นและตรงไปที่ชิวจือซวน ชิวจือซวนมองไปที่เสี่ยวซานด้วยรัศมีสีน้ำเงินทองบนร่างกายของเสี่ยวซานความขมขื่นปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาและพูดอย่างเคร่งขรึมว่าข้ายอมรับความพ่ายแพ้ หลังจากที่ระเบิดพลังทั้งหมดของดาบแห่งสวรรค์และโลก พลังที่เหลืออยู่ก็แทบจะหมดไปไม่ว่าเผ่าต้นทองฟ้าจะต่อสู้ไม่เก่งแต่นั่นคือความแข็งแกร่งของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่หากโจมตีทางกายภาพก็สามารถทำร้ายมันได้ นั่นคือรูปแบบการต่อสู้ของชิวจือซวนแม้ว่ามันจะทรงพลังมากแต่ก็มีข้อเสียอย่างร้ายแรงแต่นี่เป็นทางเลือกของมัน และด้วยวิธีนี้เองที่มันจะกลายเป็นสายเลือดอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงที่เข้มแข็งที่สุดภายใต้จักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ จินเมี่ยวหลินจากตระกูลต้นทองฟ้าชนะจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางลงมาจากท้องฟ้าและหยุดระหว่างทั้งสองฝ่ายสายตาของเขาจ้องมองไปที่เสี่ยวซานเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆเสี่ยวซานยิ้มฮ่าฮ่าและกล่าวว่าฝ่าบาทคิดผิดข้าไม่คิดว่าโชคจะดีขนาดนี้ ใช่แล้วในสายตาของผู้ชมทั้งหมดในเวลานี้กลัวว่าเหตุผลที่ทำให้เขาสามารถชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้ทั้งหมดเป็นเพราะโชคช่วย ใครก็ตามที่เผชิญหน้ากับดาบแห่งสวรรค์และโลกด้วยพลังป้องกันที่สมบูรณ์ของโล่เต่าลึกลับและเกรงว่าเมื่อเสี่ยวซานจะหยุดมันได้หากศัตรูคนอื่นที่ต่อสู้กับเสี่ยวซานเขาจะทำอะไรได้อีก โล่เต่าลึกลับนั้นไม่ยืดหยุ่นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอามาป้องกันทุกครั้ง ถ้าโชคไม่เข้าข้างมันคืออะไร ในช่วงเวลาของการประมูลสุดยอดไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะพบกับการต่อสู้เช่นดาบแห่งสวรรค์และโลกใครก็ตามที่ชนะการประมูลโล่เต่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะเจอกับชิวจือซวน และราคาที่ถูกนี้ถูกประมูลขึ้นมาโดยผู้ชายคนนี้จากเผ่าต้นทองฟ้า